แต่ไม่ค่อยนิ่งนะพี่ค่านะ
ที่มันต้องเปิด เปิด
อืม
เปิดหน้าดินนะถึงว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นของมันอาจจะอยู่ลึก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
น่าจะกัน
อยู่ทางนู้นไม่เห็นด้วย เท้าเท่าไหร่
สามเจ็ด
ไม่นิ่ง
อืมสามเจ็ดยี่ห้า
อาจจะเป็นเหล็กโบราณขุดได้เลยนะ
สามเก้าเนี่ย
นั่นแหละ ถ้าเกิดค่ามันไม่นิ่งถ้าเกิดว่าค่าของมันจะนิ่งก็สามเก้าก็จะอยู่สามแปดสามเก้า เดี๋ยวมันต้องรีบ ค่อยๆเดี๋ยวโดนของเสียหาย ตรงหน้าใช่ปะ เออ ลองมาแข่งนู้น
เลยครับ
อย่าโดนเครื่องเว้ย
สี่หมื่นเยอะตัวนี้
ฮะ แต่ว่าเครื่องจะสามหมื่นหกจานอีกหมื่น
<laughs> เอามันขายแยกกันเหรอพี่
นะครับมันอันนี้อันนี้เป็นเหมือนกับอ c เซสซอรี่เสริม
อ๋อ
เพราะปกติจานมันจะแค่เล็กๆ
ครับ
ลองแกว่งดู
เหล็กขึ้นมาอยู่นะใช่ไหม
อืม
เหล็กอยู่นะ อยู่เนี่ย ไม่เป็นเหล็กยังไม่รู้ว่าเหล็กอะไร
เขียวปึ๊ดเลยน็อต
น็อต
ใช่ไหม
อืม
เป็นเหล็กเพราะ
เห็นปะ
ถ้าเกิดค่าไม่นิ่งมันจะเป็นค่าเหล็ก
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ผมแม่พี่น้องครับ สิ่งที่ท่านพ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่นี้มัน เป็นสิ่งที่ อายุนี่ค่อนข้างโอ้โห ว่าหลายร้อยปีเลยทีเดียว นี่คือของของโบราณชนิดหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นมีดครับเป็นมีดโบราณอ่ะ ทำไมผมได้มีดโบราณมายังไง วันนี้ผมมีคำตอบนี่ครับ ตรงนี้เป็นที่นาของผมเองครับเนี่ยที่นาของผมเอง นี่พี่น้อง พี่ๆเขาอยู่ด้านหน้านี่เองนี่ครับ เขามีเครื่อง <laughs> เขาเรียกเครื่องอะไรไม่รู้หรอก <laughs> นี่พี่น้องเอ้ยนี่ครับ เนี่ยน่าจะเจอแล้วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่พี่น้องนี่ครับโอ้โห
เปิดเลยเปิด
ก็ พี่เขามา ไกลเหลือเกินครับ <laughs> บอกว่าเอ้เขาเป็น เอฟ ซี ช่อง YouTube ผมด้วยก็เลยว่าอยากจะมาลอง ดูที่นาผมว่าตอนไถนานี่เครื่องสังคโลกมัน เห็นเยอะแยะมากเลยก็เลยมาลองนี่ครับ ได้ของสิ่งนี้มาแล้วพี่น้องนี่ครับเป็นของโบราณโอ้ผม เพิ่งเห็นนี่แหละครั้งแรกครับไม่เคยเห็นมีดโบราณนี่ครับพี่น้อง นี่พี่ก็บอกว่ามีดโบราณป๊าดดู อืม นี่ครับ
ของของ
อันนี้อันนี้อยู่ลึกไหมพี่
ไม่ลึกครับไม่ลึก
ป๊าด
ไม่รู้อะไรพี่
นี่ครับ ของเก่าของแก่ของโบราณโบราณ นี่ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวก็ถ้าเจอ อะไรเด็ดๆเดี๋ยวจะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันต่อเนาะ อันนี้ก็ อุ๊ชิตับ Channel ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ